ปกติ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เริ่มประมูลที่ หนึ่ง บาทพร้อมยกมือเลยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทนับหนึ่งค่ะ คนที่ประมูลสูงที่สุด
ให้เขาซื้อในราคาหนึ่งบาท ก็คนอื่นก็ไม่ได้เลย
โอ้โห คนที่ประมูลสูงที่สุดเมื่อสักครู่นี้น้องประมูลไปเท่าไหร่คะ สามร้อยบาทน้องได้ซื้อในราคาหนึ่งบาท ถูกใจไหมคะ เอาปะสละสิทธิ์ปะ ไม่ <laughs> น้องงงไปหนึ่งบาท ลงชื่อด้านหลังเลย พี่ก็งงเหมือนกัน <laughs> นะคะ เป็นกติกาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เอาละค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะ ห้าร้อยสี่สิบบาท ยกมือไหมคะ
เจ็ดร้อยห้าสิบขึ้นไปมีกี่คนเมื่อกี้ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยแปดสิบ
ยกมือเลย
เจ็ดร้อยแปดสิบ ที่ให้ซื้อ ห้าร้อยห้าสิบแล้วกัน นะครับให้ซื้อห้าร้อยห้าสิบเลยตั้งแต่เจ็ดร้อยห้าสิบขึ้นไปอ่ะสามคนเลย
วันนี้ประมูลกันขำๆนะคะ ชิ้นต่อไป เอ็ม สอง พี สอง ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนับหนึ่งค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนับสองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนับ นับ นับ นับอยู่ไหนเนี่ย นับไปเดี๋ยวไม่อยู่ นับสามค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเชิญค่ะ ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบประมูลห้าร้อยเลย พี่ประมูลเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ
โอ้ยเอางี้แล้วกัน คือมันมีน้อยไง
อ่า
งั้นผมให้ราคาที่ หนึ่งบาท
เฮ้ย
นะครับหนึ่งบาทคนทั้งสองคนเลย
ว้า
ให้หนึ่งบาทเลย
ว จริงว้าว
คุณ คุณแพ้เขียนหนึ่งบาทเลย
ไปด้วยได้ไหมหนึ่งบาท
หนึ่งบาทนะครับพีเจ็ดนะครับหนึ่งบาทสองคน
เริ่มประมูลกันที่หนึ่งบาท เริ่มประมูล ยกมือรอแล้วอ่ะ ขอให้ใจก่อน พร้อมเริ่มค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ แปดร้อย เขาได้แปดร้อยจริงๆด้วย แปดร้อยนับหนึ่ง ดูโพยก่อน แค่เจ็ดนะคะ เริ่มประมูลที่หนึ่งบาทพร้อมแล้วยก